หรือจะพูดอีกทีหนึ่งว่า คำสั่งสอนของพระศาสดามีไว้สำหรับคนทุกชั้นทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นคนโง่มากโง่น้อยโง่ปานกลางหรือฉลาดมากฉลาดน้อยฉลาดปานกลาง ก็สามารถ ถือเอาประโยชน์ไปพัฒนาชีวิต ให้ดีงามได้ ถ้าทำอะไรไม่ได้ซะเลย ก็ละชั่วเสีย การละชั่วนั้นก็คือการปิดประตูความเดือดร้อน ป้องกันความเดือดร้อนอันจะเกิดจากการกระทำของตนเองการพูดการคิดของตนเอง ทีนี้ถ้าจะดีขึ้นมาหน่อย ยังไม่พอ เพียงแต่การ เว้นจากการความชั่วป้องกันความเดือดร้อนของตนเอง ช่วยเสริมให้คนอื่นได้รับประโยชน์ จากเรา ชีวิตมีคุณค่าไม่เพียงแต่รับจากผู้อื่นยังมีส่วนได้ช่วยผู้อื่นมีคนที่